If I say equitable education for the disadvantaged children and youth, what
องค์การสหประชาชาติเขาก็พบว่าเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่มันขยับไม่ได้ เพราะว่าเราขาดเรื่อง partnership
Now, there's no doubt that the COVID pandemic is a global tragedy, and its impact has hurt us all. And unfortunately, as Khun Duriya said, it has and potentially will impact disproportionately those that are already most vulnerable, those that were already struggling, those that were already behind in their learning journeys.
Before the pandemic of COVID nineteen, around two hundred fifty million children were not able to read and write, and around two hundred million young people leave school without necessary skills that could help them earn their livings.
การลดความเหลื่อมล้ำให้ได้มากที่สุดเนี่ยมันก็ต้องมาจากความรู้ การหาความรู้โดยที่องค์กรเดียวทำไปเรื่อยๆ แล้วก็เก็บความรู้ไปมันก็ได้ แต่มันช้า ก็ต้องพยายามที่จะหาความรู้ว่าโลกเขาทำอะไรกันอยู่ การใช้ข้อมูลเข้ามาช่วยในเรื่องของการปฏิรูปการศึกษาก็น่าจะสมเหตุสมผลนะครับ รวมทั้งเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลด้วย กองทุนกสศเนี่ยจึงได้มีการคิดว่าน่าจะมี International Conference หรือว่าเป็นการประชุมวิชาการนานาชาติ แต่ประชุมครั้งนี้โจทย์ใหญ่ก็คือคนทั้งปวงมาช่วยกันทำงานทางด้านการศึกษาหรือ All for Education
My name is Ichiro Miyazawa. I'm from UNESCO Bangkok office.
Where noble scholars, eminent civil societies, and active alliance in education.
เนื้อหาการประชุมครั้งนี้มาจาก Success Story ซะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นการประมวลว่าที่มีคนทำมาแล้ว ที่ประเทศนั้นก็ทำมาแล้ว ที่ประเทศนี้ก็ทำมาแล้ว แล้วได้ผลอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะว่าปัญหาที่เจอในประเทศไทยเนี่ยมันไม่ใช่ประเทศเดียวที่เผชิญปัญหาความเหลื่อมล้ำอยู่ บางประเทศก็สามารถแก้ปัญหาได้ดีนะครับ บางประเทศก็จำเป็นที่จะต้องหาความรู้คล้ายๆประเทศไทยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็จึงได้คิดว่าน่าจะต้องมีการประชุมวิชาการประมวลข้อมูลพวกนี้ไว้ในที่ที่ค้นคว้าง่าย เนื้อหาจากการประชุมครั้งนี้เขาก็จะมีลงลึกในเรื่องการใช้เทคโนโลยี การใช้ Data เนี่ยทำยังไง การใช้เศรษฐศาสตร์ วิชาการในการจัดสรรทรัพยากรเข้ามาช่วยเนี่ยทำให้ partnership มันเป็นไปได้จริง มีประสบการณ์ตรงไหนที่เขาทำและได้ผล เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในลักษณะที่เรียกว่าหาทางปฏิรูปในเชิงระบบ
Good morning, participants. Welcome to the session one B, Access for Special Target Groups for Equitable Education.
And this conference, to me, is a kind of inspiring power to recognize or remind the people to transfer the more relevant, appropriate education provision to the future generation.
การศึกษาเนี่ยมันจะเป็นตัวแก้ปัญหาทางด้านความเหลื่อมล้ำทางด้านเศรษฐกิจสังคมไปด้วยในระยะยาวถ้าทำสำเร็จ มันจะสำเร็จไม่ได้ถ้าไม่มีการดึงคนเข้ามาช่วยร่วมกันสร้างภาคีในการที่จะร่วมกันพัฒนาคือ All for Education.